อ๋อ โอ้ อู้เดก้าน้อยเลยนี่ เอ้ เดก้าน้อยแม่ โอ้รอเล้าเลย โอ้110หรือเปล่าคันนี้ เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม วันนี้ครับผมอยู่ที่โคราชนะครับ วันนี้พามาชมรถดั้มสามคิว ที่อำเภอ ปักธงชัยครับ โอ้ แบบไหนเนาะนี่ ทีมงานรุ่งตะวันครับ โอ้ วันนี้ วิ่งกันหลายคันเลยนะป๋า10 กว่าคันเลย โอ้ อันนี้ขุดอะไรแบบไหนเนาะนี่ขุดสระบ่ เอาเดี๋ยวรอคนขับก่อน เอาเริ่มบรรเลงแล้วครับจานชาติ ตัวนี้130รุ่น7นะครับ นี่อันนี้หัวการ์ตูนนะหรือว่าเดก้าน้อย อ่ะ ลุยเลยป๋า โอ้วิ่งง่ายอยู่ครับ ราคาค่อนข้างดีเลยครับราคาวิ่งดินโซนนี้ครับ รถเล็ก โอ้เหลือตั้ง180เนี่ย ใส่ประมาณ6ตักครับ ไป อ๋อยัง มีโรยหน้าดินอีกนิดหน่อยครับนี่ ไป ว้า เกียร์อะไรทำไมมันเร็วจังเลยป๋า มา คันต่อไปครับ คันเมื่อกี้จะเป็นหัวสูงครับ คันนี้จะเป็นหัวต่ำ หน้าเดียวกันครับแต่คันนี้หัวต่ำคันเมื่อกี้หัวสูง มีหัวสูงหัวต่ำเหมือนกันนะครับรถ3คิว เดก้าน้อยครับนี่เดี๋ยวผมไปหาซื้อสติกเกอร์นี่แหละไปใส่เจ้าเดก้า มันน่าจะสวยนะ คันนี้เครื่อง110นะครับ รหัสไม่แน่ใจว่าผมไม่รู้ครับรหัสเครื่องนี่ โอ้ เสียงคันไหน โอ้เสียงเกียร์ถอยไหม ดังประมาณ5 กิโลได้ <laughs> นี่ โอ้ย โอ้ ใส่ท่อระโขงหรือเปล่าเนี่ย โอ้รถเสียโป๊ะครับ ช่างโป๊ะ เหมือนใส่ท่อระโขงเลย ไป มา นี่ ช่วงล่างใหญ่ โอ้เสียง ดังฟังชัดมาก รถช่างปุ๊ครับคันนี้JO5E นะครับ175อีก สวยงามครับสวยงาม คันแรงได้วิ่งหรือเปล่าเนาะ24อ่ะ อีกคันครับโอ้ทิฟฟี่ เนี่ยรถเหมือนช่างปุ๊อ่ะน่าเล่นนะครับ เข้าซอยง่ายครับ ไป เกียร์เร็วเกียร์เร็วหยอดได้ไหมเนี่ย โอ้เสียงอะไรแง่นงอนแง่นงอนนะ ใส่ผ้าใบ GT ด้วย มาคันต่อไปครับ145หรือเปล่าคันนี้เนี่ย โอ้ ว้าจงอางโคตรสูงเลยดู สวัสดีครับ อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ
145
145 JO5C ป่ะ อ๋อเทอร์โบ
ไม่มีโบครับ
ไม่โบเหรอ โอ้ JO5C ไม่โบ วันหนึ่ง15เที่ยว นะครับ น้ำมันไม่ถึงพันครับน้ำมันประมาณ700 180 บาท โอ้ถ้ามีงานวิ่งอย่างนี้ทุกวันนะ สุดยอดเลยนะ ถ้ามีทุกวันอะ ราคานี้ประมาณ15เที่ยว อยู่ได้สบายเลยครับ ไป มาครับคันต่อไปครับ ไดนา โตโยต้า ไล่ นี่แหละเขาเรียกโตโยต้าไดนาครับ เครื่องก็อยู่ประมาณ110เหมือนกัน คันต่อไปครับถอยมาครับ เอาตรงนี้ใช่ไหม ทางโน้นครับป๋าทางโน้น โอ้ ตัวนี้ยังเป็นลมดูดครับคันอื่นแปลงเป็นทิฟฟี่หมดแล้ว ไป โอ้รถเยอะจริงๆ เอ๊ะถ้าขึ้นบ่อมันเลยครับเนี่ย ไม่รู้รหัสอะไรนะครับรุ่นนี้นี่ NMR หรือเปล่าก็ไม่ดูนะ หรือว่าอะไร NQR หรือเปล่า ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ NKR ก็ไม่ใช่นะ NPR ก็ไม่น่าใช่ อ๋อคันต่อไปครับ ไปได้ค่ะ เต็มกล้องครับ อ๋อ แหมโชคดีครับไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ครับ นี่มีกรองแก้วด้วยครับ ช่วยดักฝุ่นได้เป็นอย่างดี คันนี้รุ่นเดียวกันกับคันเมื่อกี้เลยนี่ N อะไรเนี่ย NKR ตักไม่ได้หยุดเลยครับไมโคร คันต่อไปครับมา โอ้รถแรงรถแรงครับนี่ 4HK 4HK ตัวแรงครับ หล่อเลยหล่อเลย ยัง จานชาติจัดหนักเลยครับ เลย NKR มา Robocop เสียงโบหวานๆเลยครับ นี่ รุ่งตะวัน สวัสดีครับเสีย โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ สบายดี เครื่องไม่มีปัญหาเนาะ โอ้แจ๋วเลยครับ ฮะ ครับผม ตัวนี้รู้สึกวางหัวใหม่วางเครื่องใหม่เลยนะครับคันนี้ โอ้มาแล้วตัวแรงอีกคันหนึ่ง โอ้โหนี่เลยนี่เลย โอ้โหเสียงนี่โหดจัดเลยครับนี่ โอ้โห คันนี้ก็เคยรีวิวให้ชมแล้วนะครับคันนี้ เอ้ยดุดันจริงๆเลย มา แต่นี้ก็ CHK เหมือนกัน อันนี้ก็ CHK เหมือนกัน โอ้ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ มีของฝากให้ไมโคร โอ้โห สวัสดีครับผม เป็นยังไงครับรถสบายดีไหม
อะไรพี่
<laughs> ฮะ รถมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีเลย
ครับ
โอ้
ไอ้
จบหมดเลย
จบหมดแล้วครับ
พลังอะไรนี่ พลังปั่นเหรอ
อ๋ออันนี้เสื้อทีมงานมอไซค์ครับ
อ๋อ โอ้ ส่งยื่นครับรอยื่น แต่คาหน้าก็พอดีอยู่นะ ช่างไทยนี่สุดยอดครับแปลงได้หมดเลยนะครับ ไป มาครับคันต่อไปครับ อันนี้ก็โตโยต้านะแต่ว่า ไม่รู้เขาเรียกรุ่นไหนนะครับเนี่ย ก็ไดหน้าอยู่นะเขาก็ยังเรียกไดหน้าอยู่ โอ้คันต่อไป เด็กก้าน้อย โอ้ไม่มีมิสูเลยอะ มิสูไม่มีเลยครับ พวกดูทงดูโทไม่มีเลยนะ จอยนะคะ ไป เทอร์โบเหมือนกันคันนี้ โอ้ท่อออกตรงนี้เลย โอ้ โหดโหดโหด มา bye bye ครับคันนี้ครับ หมอเตี๋ยวหมอเตี๋ยว ใครอยากจะเล่นก็ลองทำดูนะครับรถ3คิว นะครับ แล้วแต่พื้นที่ครับ บางพื้นที่ก็ไม่นิยมครับ บางพื้นที่ก็ยังนิยมอยู่ อ๋อ อันนี้มันรถเทศบาลเลยครับเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอีซูซุเขานิยมอีซูซุกันเจ้ยนะคะ เอาอะไรมันอยู่ในท่อครับ ขวด <laughs> ขวดน้ำท่อมหรือเปล่านะ ขวดจนดำหมดแล้ว ไป โอ้ยัง รายได้รถดำอ่ะ ต้องให้ได้วันละ 1,500 นะถึงจะอยู่ได้นะครับ 1,100ก็ตึงนะครับไหนจะซ่อมไหนจะนู่นนี่นั่นครับ 1,100นี่ต้องเก็บเงินไว้ซ่อมอีก มันต้อง 1,500 อย่างต่ำ ไป เจอกันใหม่ครับ อย่าลืมว่ารถพวกนี้นี่มันใช้งานหนักมากนะครับต้องเก็บเงินไว้ซ่อมเผื่อซ่อมด้วยนะครับ นี่แหนบโอ้อันตรายอันตราย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่ครับอู้นี่เดี๋ยวบ่อนี้เขาก็จะขุดเหมือนกันนะ โอ้ดูรถเยอะรอคิวเด้นี่ดูครับ โอ้ ดู โอ้รอคิวตั้งหลายคัน โอ้ เจอกันใหม่ครับดูรอคิว1 2 3 4 5